ฉันแม่หลอเท่ค่ะหลอเท่ห่าผมว่าผมงผมว่าผมไขนี้เวลาหกนาฬกี่สิานาทีก็ก็ก็กากหลอเท่จากบ้านน้อง โอเคเดี๋ยวเรามารุ่นกันว่าทิปหน้าจะกี่โมโอ้ยอะไรก่อหัวกูเดอ่าบอขา่ะอะไรก่อหฟ้าชวามาวงู้จันะครับพี่น้องไปรุ่นพนมเปียนเยะ่าเห็นหน้าก็อยู่ลาบอะไอ้เงาไม่ได้ยินมันรึเปล่อ โอเคบอกเขาด้วยพรีเซนต์ด้วยพรีเซนต์ด้วยอยากเจอพวกเราถ้าอยากเจอพ่อว่านุ่มอยากเจอพนุ่มพนุ่มเลยลุ้นลุนลุ้นทำไมเร็วเนี่ยถ้าอยากเจอพนุ่มแล้วเธอจะเป็นมาร้านนะคะโนอยก็ค่ะพูดลุ้เราอยู่ทุกคงทัพหาผู้บุรุเป็นชาวต่างชาติเจ้นางเดินนะต้องต้องอะไรพูดเลยอ่ะพ่อพูดดิพ่อพ่อบอกเขาเลยอยากเจอพวกเรามาถ้าอยาก โนยโก้ค่ะทุกคนร้านเปิดตั้งแต่ร้านเปิดตั้งแต่ทุกเช้าค่ะร้านเปิดตั้งแต่พวกหนูมาตั้งแต่ทึมลุนค่ะถึง9โมงเช้าค่ะแต่พ่อมาตั้งแต่4โมงเย็นพ่อมาตั้งแต่4โมงเย็นค่ะถ้าอยากมาเจอพ่อมาตั้งแต่4โมงเย็นแล้วก็อยากเจอพวกหนูอ่ะ แล้วหนูอยู่ถึงกี่โมงเหนูถึงตอนจะกี่โมงหกโมงเช้าโอเคแล้วเจอกันใหม่นะจนพ้นายบตหมดายบายชิกทิคอันน่าโกโก้หน่อยโอเคครับผมนี่คือความสุขสนานของพวกเรานะครับโมวิโก้ทั้งหมดนะครับวันนี้ทริปนี้หกโมงเช้านะครับคือเราไม่ได้ละมืดเวลาแต่ระยะแต่คือพวกเราอยู่ข้างในก็คือนั่งเฮฮาสังสรรค์กันอยู่ข้างในเรี่ยมดูข่าวที่ต้องเก็บหน้าหนึ่งนะคะ ทิปท <laughs> <Christmas. S 1> <wan> ิปเราไปไหนกันมาดูเพิ oh <laughs> <laughs> ่งลงหลังกระบะเพิ่งมาส่งมันนะครับผมเจ็บตาว้องเด็นคะหน้าหนึ่ตอนเข้าเช้าค่ะขาวู้ชายทุกคนคจริปหนได้ไครด่ะไอ้ถ้เขาโกนอไ่โอเคอุ้ย้าวผด้ายก็น่าเหนืมกันเนี่ย ตาเล่ตาเล่ตาเล่หล่อเท่รูปหล่อเท่ขอขอหล่อเท่แค่หนึ่งลาเต้หล่อเท่หล่อเท่อเทอาไปเอารถมาเกมโอเวอร์ i <laughs> Run. <laughs>